พี่น้องมื้อนี้สิพาก้อยเนื้อเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากห่างหายไปดนแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย พากินก้อยเนื้อ ตับงามๆนะพี่น้องเอ้ย นี่นะพี่น้อง ก้อยเนื้อเนื้อแซ่บๆพี่น้อง คันไถนาใหญ่ๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เดี๋ยวสิเฮ็ดก้อยเนื้อปันกินพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดดนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปดนแล้วย้านพี่น้องลืมพี่น้องเอ้ยอย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องเอ้ย คันไถนาใหญ่ๆ คันไถนาใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ตับหวานๆเลยพี่น้องตับสดๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยงามขนาดพี่น้องไอ้ตับก็ได้ เอาตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องตับเฮา เป็นบักตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ เชฟ จับเป้งๆเลยพี่น้อง ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องคำใหญ่ๆเลย ซอยเนื้อจังหน่อยพี่น้องเอาตอน ตอนพอดีก็ได้พี่น้องเนื้อ เอาแบบเป็นตอนเลยครับมื้อนี้ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย เชฟ หั่นเนื้อกันพี่น้องเชฟ เอาแบบพอดีพอดีคำนะพี่น้องเอ้ย ตามมักเลยพี่น้อง เฮาสิ หั่นลายขวางจังหน่อยพี่น้องเอ้ย มันจังตัดลายตัดจังหน่อยพี่น้องมันจังพอดี ก้อยเนื้อ ไปถ่ายดนแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้องซอยใส่กะละมังแล้วก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาคลนคลนคลนเบิ่งพี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้องเอ้ยก้อยขมๆพี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้อง หลังจากใส่เครื่องปรุงมาสู่อย่างแล้วพี่น้องก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ก้อยแซ่บๆพี่น้องเอ้ยขมๆคือเก่าน่ะขมอำลำพี่น้องเอ้ยสูตรนี้ เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวซิมมันกัน รสชาติเป็นจังไดพี่น้อง ซิมตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้องหลังจากเฮ็ดแล้วหน้าตาก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก้อยขมๆเฮา เป็นตาแซ่บมาก กินก้อยนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ ก้อยขมๆพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยสุดยอดพี่น้องเป็นตาแซ่บขนาด มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินก้อยนำกันพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเอ้ยฝากติดตามกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องบาดนี้กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แก้วละก้อยขมๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพากินก้อยมื้อนี้ หลังจากห่างหายไปดนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปดนแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปหน่อยพี่น้อง เบิ่งนำพี่น้องเอ้ย ข้าวนำกันพี่น้องก้อยเนื้อก้อยเนื้อมื้อนี้ แซ่บๆพี่น้อง อืม อืม ขมติ๋วพี่น้อง บักเขือ อืมคักๆพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง หนวดกันยาวจังเลยเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ ส่วนมีงานพี่น้องเฮ็ดแต่งานพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ยก้อยขมๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตับพี่น้อง ตับตอนยังไงเลยพี่น้อง อืม ผักเลือดพี่น้อง แซ่บพี่น้อง อย่าพี่น้องลืมพี่น้องเลย ฝากมึงคลิปนี้ด้วยพี่น้องเลย จะได้ไง ถ่ายคลิปไปบ่มีจักสิถ่ายหยังพี่น้องเลย เลยเฮ็ดก้อยมื้อนี้เลยกินก้อยปันปันพาพี่น้องกินก้อยนะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องโอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง อืม คำตาสวยเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดคลิปตอนนี้เด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าอาจจะได้พ้อกันอีกเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าให้พี่ให้พี่น้อง กดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องกดแชร์ก็ได้เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีเด้อพี่น้อง.